ย่างไปแล้วยายซ้อนอ่ะ มาดูดิเขาหาอะไร อ๋อไหนไหนหนูดูหน่อย เป็นหอยเสียบปะ
เออ
อ๋อได้เยอะอยู่เนาะอู้ตัวมีตัวใหญ่แท้
ต้องหาตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เอา
เออแล้วแม่
ที่รูมัน
อ๋อมันจะมีรูเหรอ
รูเล็ก
อ๋อรูในอย่างนี้บอก
ๆเออ
อ๋อ อ๋อ จะเป็นรูแบบนั้น โอ้ หาเก่งเนาะ หาได้เยอะกี่กิโลเนี่ยวันหนึ่งนี่
2-3 โลหาได้
บรรยากาศดีมาก อลิชามาเที่ยวนะอลิชา นี่แหละพี่โอเล่ออกกำลังกาย เดี๋ยวเอาเก้าอี้ลงมา แล้วก็มานั่งมองนี้ อันนี้เป็นเนี่ยแหละ บ้านพักอยู่นี่ย่างมาแต่ย้ายย่างมาได้เลยขับรถมาส่งย้ายแล้วเอารถไปเก็บ แล้วพี่โอเล่ก็ย่างมา ดีดีตัว บรรยากาศดี น้ำมันลงให้มันย่างได้ เอาเก้าอี้มานั่งยังสี่ก็ได้มาหาหอย อันนี้ก็เป็นครอบครัวฝรั่งว่ายน้ำ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหอยได้ไหมอันใดไหน หูไหนเบิ่งดู นี่นี่นี่ หูนี่ปะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยของแม่
นี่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  ดูนะ เอ้ย หอยอะไรมีแต่หิน <laughs> มีอีหลี มีปะ
เนี่ย
ไหน
นี่รูใหญ่อ่ะ
ถ้ารูใหญ่อ่ะ นี่มีจริงๆ
โอ้โหเลยนะ
โอ้ยมันเข็ดฟัน นี่ได้ 3อันแล้วเนี่ย
สองตัวทั้งสามตัวแล้ว
เนี่ย ได้อีหลีต้องไปล้างน้ำ ไม่ใช่แล้ว ไม่มี ไหนไม่เห็นมี
เออ รูใหญ่ไปไม่ใช่
เอ้า คุณหลอกดาวไม่เห็นมี เอ้ยอันนี้หรือเปล่า ใช่ เออไม่มีไม่
หอย ดักแร้เมื่อไหร่
เออเนี่ย ใช่ นี่เจอเลย อุ้ย ใหญ่ นี่ อุ้ยทุกคน อุ้ยใหญ่มากอันนี้กินได้เนี่ย อุ้ยนี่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  หนึ่งอัน สองอัน นี่ สามอัน นี่สาม นี่นี่นี่ นี่ เพื่อนกิน สนุกมากเลยอ่ะ ไปบ้านตรงไหนกัน อุ้ยอะไรอ่ะ